สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาชมเป็นต้นทุเรียนอายุ ห้า เดือนนะคะ ต้นทุเรียนตรงนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็พามาดูนะคะ เป็นเพลี้ยในช่วงหน้าแล้งนะคะ ปัญหาที่เกิดช่วงหน้าแล้งก็จะมีหลายชนิดนะคะ อย่างชนิดแรกๆเลยนะคะ ที่ส่วนมากจะเป็นเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยนะคะ เป็นเพลี้ยไก่แจ้นะคะ เพลี้ย เพลี้ยไก่แจ้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก เนี่ย เป็นพวก เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เพลี้ยไก่แจ้ แล้วก็เชื้อราทางใบนะคะ อันนี้ปัญหาคือเชื้อราทางใบนะคะ เนี่ย ใบสี น้ำตาล เป็นใบสีเหลือง เป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมี เชื้อรานะคะ เชื้อราที่ติดขาวๆอยู่เนี่ย อันนี้คือเชื้อราตัวทำลายใบเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบที่เกิดปัญหา ตรงนี้นะคะ เป็นทุเรียนที่แบบแตกยอด แตกยอด ยอดเดินดีมากนะคะ แต่ปัญหาช่วงหน้าแล้งก็จะมีเป็นจำพวกเพลี้ย พวกเชื้อรานะคะ เพลี้ยขาว เพลี้ยแป้งพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นเชื้อราทางใบนะคะ เป็นเพลี้ยแป้งนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาเชื้อราทางใบด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเชื้อราทางใบ แต่ยอดก็จะเดินดีมากนะคะ ยอดจะเดินแบบนี้เลย เนี่ย ยอดจะเดินดีทั้งต้นเลยนะคะ ส่วนการสร้างยอดสร้างทรงพุ่มอะไรก็แตกได้ดีมากจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พวกเพี้ย พวกเพี้ย ไก่แจ้ส่วนมากจะเป็นที่ใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนก็จะอยู่แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือปัญหาของเพี้ยไก่แจ้เลยนะคะ เนี่ยเพี้ยไก่แจ้จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือเพี้ยไก่แจ้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเชื้อราทางใบนะคะ แล้วก็เป็นเพี้ยแป้งร่วมด้วยนะคะ ทั้งที่ยอดแตกดีมากนะคะ ปัญหาแบบนี้นะคะ ช่วงหน้าแล้ง เดี๋ยวดาวจะให้คนงานเขามาฉีดเป็นวานิดา วลิดาไมซินให้นะคะ ฉีดร่วมกับปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์นะคะ ปัญหาเพี้ยนะคะ ไก่แจ้นะคะ เพี้ยไก่แจ้ แล้วก็เป็นเพี้ยหอย เพี้ยไฟ เพี้ยแป้งนะคะ หรือว่าจะเป็นเชื้อราทางใบ เชื้อราทางใบเนื่องจากเกิดสภาพอากาศที่มีความแล้งเยอะนะคะ อากาศร้อนเยอะๆนะคะ ปัญหาเชื้อราทางใบก็เกิดขึ้นนะคะ เชื้อราทางดินตรงนี้ไม่เกิดปัญหานะคะ เชื้อราทางดิน ดินของเรายังอยู่ในสภาพดีนะคะ รากอะไรก็คืออยู่ในสภาพดีหมด ถามว่าทำไมถึงรากอยู่ในสภาพดีทั้งที่ใบใบล่างเนี่ยนะคะ เกิดปัญหาเป็นเชื้อราทางใบ เป็นเพี้ยแป้ง เป็นเป็นเพี้ยแป้งนะคะ เป็นเพี้ยไก่แจ้พวกนี้ คือที่ดาวบอกว่าสภาพปัญหาทางดินไม่มีก็คือ ใบยอดนะคะ ยอดมันจะแตกแบบนี้ ถ้าปัญหาทางทางดินมีนะคะ ยอดจะไม่เดินแบบนี้ได้เลยนะคะ ยอดจะนิ่งจะไม่แตกนะคะ อันนี้ยอดแตกได้ดีมาก ก็คือปัญหาทางดินไม่มี เพราะทางดินเนี่ยจะใช้เป็นพวกฮิวมิกนะคะ ฮิวมิกชนิดน้ำนะคะ รดทางดินทุกๆสัปดาห์ทุกๆเจ็ดวันนะคะ ปัญหาที่เกิดเชื้อราทางใบก็จะ เกิดขึ้นแต่ปัญหาเชื้อราทางดินก็จะไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นปัญหาทางใบล้วนๆนะคะ ไม่มีทางดินร่วมเลย ทางดินนะคะ ถ้าดินมีปัญหายอดจะไม่เดินแบบนี้นะคะ ทุเรียนยอดจะไม่เดินแบบนี้ได้เลย อันนี้ยอดเนี่ยแบบแตกได้เต็มทรงพุ่มเลยนะคะ แตกได้หมดเลยนะคะ แตกเป็นแบบนี้ อันนี้ยอดแตกดีมากนะคะ ทางดินไม่ไม่มีปัญหานะคะ ทางดินของเราไม่มีปัญหา ทางดินเนี่ยดินอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่เกิดเชื้อราทางดิน รากก็ไม่มีปัญหา รากแตกดีมากนะคะ ทำให้ยอดเนี่ยแตกได้พุ่งออกมาแบบนี้นะคะ คือแตกทุกกิ่งนะคะ ไม่มีปัญหาทางดินแต่ปัญหามีก็คือทางใบ ส่วนมากช่วงหน้าแล้งเนี่ยปัญหาทางใบจะมีเยอะนะคะ จะเป็นพวกเพี้ยแป้งพวกนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สภาพที่เป็นแบบนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับของเพื่อนๆท่านผู้ชม ให้ใช้เป็นวาลิดาไมซินนะคะ ผสมร่วมกับปุ๋ยทางใบพีเซอร์ก็ได้ หรือว่าผสมร่วมกับปุ๋ยทางใบชนิดอื่นๆก็ได้ของที่ของเอ่อหลายๆท่านใช้กันอยู่นะคะวะวานิดาไมซินนะคะ รักษาพวกเพี้ยนะคะ พวกใบเหลืองนะคะ ใบเหลือง ใบเป็นจุดสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกเพี้ยพวกเชื้อราต่างๆนะคะ พวกเชื้อราทางใบนะคะ อันนี้คือเชื้อราทางใบเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเชื้อราทางใบนะคะ ใบสีเหลืองเป็นจุดสีน้ำตาล ใบสีเหลืองใบจะไม่แววนะคะ ใบจะไม่เป็นมันแบบนี้ทั้งที่ยอดแตกดีนะคะ แล้วก็ใบที่เป็นเป็น เพี้ย เป็นเป็นเพี้ยไฟ เป็นเพี้ย พวกเพี้ยไก่แจ้นะคะ พวกเพี้ยหอยนะคะ แล้วก็เป็นพวกเพี้ยแป้ง พวกนี้อันนี้เป็นเพี้ยแป้งนะคะ เพี้ยแป้งก็จะอยู่แบบนี้ ร่วมอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ใช้วานิลาไมซินนะคะ ลองฉีดพ่นสักไม่เกินสองอาทิตย์ ไม่เกินสองครั้งนะคะ พวกเพี้ยพวกนี้ก็จะหายไป ยอดใหม่ที่แตกขึ้นมาก็จะไม่กลายเป็นเพี้ย ไม่กลายเป็นพวกโรคทางใบอีกนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ แบบนี้พอยอดของยอดที่แตกใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ใบจะบานนะคะ เมื่อใบบานแล้วก็ปัญหาก็คือจะโดนเพี้ยลงอีกนะคะ โดนเพี้ยลงอีกที่ยอด แต่ต้นทุเรียนของเรารากเดินดีนะคะ ก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาอีก แตกยอดใหม่ขึ้นมาได้เต็มต้นอีก ก็จะแตกยอดได้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าของดาวเนี่ยเราจะใช้เป็นปุ๋ยทางใบฟีเซอร์ แล้วก็ปุ๋ยทางดินฮิวมิกนะคะ แต่ว่าให้ปุ๋ยให้ยาเป็นตัววานิดาไมซินนะคะ ก็ไม่ได้ให้แบบตลอดนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนที่มีไม่เยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไม่เยอะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาสนใจสักเท่าไหร่ พอเห็นมันเป็นแล้วจึงจะมารักษานะคะ ตรงนี้ก็จะให้เป็นปุ๋ยวานิดาเป็นเป็นปุ๋ยทางใบฟีเซอร์ แล้วก็เป็นยาวานิดาไมซินนะคะ ยาวานิดาไมซินให้กับทุเรียนต้นเล็กต้นใหญ่ ให้กับทุเรียนแรกปลูกทุเรียนแบบต้นเป็นสิบปีแล้วก็สามารถที่จะผสมกับน้ำนะคะ ผสมกับน้ำหรือว่าผสมกับปุ๋ยทางใบฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นพร้อมกันได้เลยทีเดียวนะคะ ปัญหาแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่แบบเป็นทางใบแบบนี้เนาะ ทางดินเนี่ยมันไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ที่ดาวให้ดูอยู่ ส่วนมากทางใบจะมีปัญหา จะเป็นเพี้ยพวกนี้นะคะ อย่างตรงนี้ก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะ ตอนนี้มีบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบสีน้ำตาลนะคะ ใบสีน้ำตาลเป็นจุด ใบเป็นเพี้ยแป้ง เป็นเพี้ยจักจั่น เป็นเพี้ยไก่แจ้นะคะ ก็จะใช้วานิดาไมซินนะคะ ฉีดพ่นต้นทุเรียนของเราก็จะใบก็จะสมบูรณ์นะคะ อันนี้ทางดินของเราไม่มีปัญหาเลยนะคะ ยอดเดี๋ยวนะให้ดูเนาะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ปัญหาตอนนี้ที่เรามีนะคะก็คือโดนเชื้อราทางใบนะคะ แล้วก็เป็นเพี้ยไก่แจ้ เป็นเพี้ยแป้งด้วยนะคะ อันนี้ปัญหาของต้นทุเรียนที่ดาวให้ดูอยู่เนาะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่เกิดปัญหาแบบของดาวตรงนี้นะคะ ทุเรียนยอดเดินดี แต่ใบของเราไม่สมบูรณ์ก็คือใบเป็นจุดหรือใบเหลืองเป็นจุดสีน้ำตาล ใบเขียวเป็นจุดสีเหลือง แล้วก็เป็นพวกเพี้ยไก่แจ้พวกเนี้ย เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟพวกเนี้ยนะคะ เพี้ยหอยพวกเนี้ย เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยวานิดาไมซินนะคะ เป็นขอโทษนะคะ เป็นยาวานิดาไมซินนะคะ ช่วยกำจัดพวกพวกโรคทางใบต่างๆนะคะ ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสมบูรณ์นะคะ ใบก็จะเขียว ใบก็จะเป็นมันนะคะ ยอดก็จะแตกแล้วก็จะทำให้ยอดเนี่ยแตกใบออกมาได้อย่างสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็กำลังแตกยอดเต็มต้นเลยนะคะ แต่ปัญหาตรงนี้ทางดินไม่มีปัญหานะคะ ทางยอดไม่มีปัญหา มีปัญหาทางใบก็คือเป็นพวกเพี้ย เป็นพวกเชื้อราทางใบนะคะ ในช่วงหน้าแล้ง การให้น้ำนะคะ เราไม่ต้องไปไปแบบกลัวว่าจะเกิดเชื้อราทางดินเลยในช่วงหน้าแล้งเนาะ เราก็ให้น้ำได้แบบชุ่มเลยนะคะ ให้น้ำให้ชุ่มให้น้ำสม่ำเสมอทุกๆวันได้เลยนะคะ ปัญหาที่จะเกิดทางดินก็จะไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้ของดาวจะมีปัญหาเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเพี้ยเพี้ยไก่แจ้นะคะ ตรงนี้เป็นเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยไก่แจ้ส่วนมากจะเป็นกับยอดทุเรียนที่ เริ่มที่จะอยู่ในระยะใบเพสลาดนะคะ ใบเพสลาดนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย ส่วนมากจะเป็นนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ค่ะของใครเป็นแบบนี้ก็ใช้ ยาวาลิดาไมซินเลยนะคะ จะช่วยรักษาพวกปัญหาพวกโรคทางใบควบคุมได้หลายอย่างเลยนะคะ พวกแมลงกินใบด้วยนะคะ ค่ะก็คลิปนี้พามาแนะนำแล้วก็พามาดูเป็นพวกเอ่อเพลี้ยต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาของใบทุเรียนนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมรอชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ